นะฮะ ถ้าแรงก็บดบี้ขยี้กันไป ถ้าใครหมดแรงก็อาจจะแย่หน่อยนะแต่คิดว่านะครับ ในสนามไม่มีใครยัง VIP 55 60เรามาดูครับว่าเรื่องนี้เขาขี่รถกันยังไงครับ ลงน้ำเดินทางเรื่อยๆสตาร์ทที่ เอามาดูครับตอนนี้ยังเกาะกลุ่มกันอยู่ครับ ตำแหน่งที่นั้นเริ่มหนีครับเริ่มหนีกันแล้วเริ่มขึ้นไปครับ เริ่มยืดระยะเขาได้ออกมา คือขนาดอายุ55 60นะครับ เขาขับขี่กันอย่างนี้นะครับโอ้โห บรรดาน้องๆนุ่มๆนักบิดทั้งหลายน่าเอาเป็นตัวเยี่ยงอย่าง นะครับ เรื่องของพละกำลังเรื่องของร่างกายนั้น สำคัญครับ เริ่มยืดระยะของตัวเองออกไป ตำแหน่งผู้นำจะขึ้นเนินมาแล้ว โดดขึ้นเนินมาแล้วครับตำแหน่งผู้นำ35ตำแหน่งผู้นำเริ่มยืดระยะของตัวเองออกไป เริ่มหนีห่างออกไปเรื่อยๆ คือยังสบายใจเย็นครับตอนนี้ทำอย่างนี้ให้ตลอดว่าฝั่งรถลง ตำแหน่งที่หนึ่งมันไม่ไปไหนเสียหมายเลข65ยังสบาย ยังไม่มาครับมาแล้วครับหมายเลข56แต่ไล่ล่ามานอกรอบที่จะสู้ด้วย ตอนนี้แล้วครับ90ครับ อันดับ2ครับตอนนี้ เอาละอันดับ3มาแล้วเหมือนกันครับ56 2โดนมัดไปหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้ เอาที่สี่ที่ห้าโอ้โห อาจารย์นักบิดบอกว่าให้รถเต็มที่ไปเลยครับความมันตอนต่อไปจะได้เกิด แต่ สนามแห้งๆมันไม่มันนะ ให้รถไถปรับสภาพ หน้าถนนนิดเดียวพอ สำหรับนักเล่นที่ผ่านมาแล้วขึ้นไปรับถ้วยรางวัลเลยครับ
มาใหม่เนี่ย เงินมันเยอะนะ
เดิน VIP 55 60โอ้โห ครับสถานที่ด้านในบ้างนอกสถานที่บ้าง ที่สี่ครับที่สี่ VIP ครับ VIP VIP ครับ VIP ที่สี่ครับ สวัสดีครับพี่ชีพ พี่ชีพ แหมไม่ฟังผมเลยนะ ไม่ฟังกันเลยนะไม่ทักทายกันเลย
นุ้ย นุ้ย นุ้ยนุ้ยครั้งที่เท่าไหร่
โอ้โหครับ
ที่สี่ดิ
ได้ยินเสียงไหมครับ แม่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  เสียงเรียกร้องเรียกแม่ตลอดเลยเรื่อง50 ซีซีเนี่ย มันไม่ได้มัน แม่
มาหนูมาหนูมาหนูเปล่า
โอ้โห เสียงเครื่องยนต์ดังอะไรขนาดนั้นเนี่ย
เบอร์อะไรอ่ะ เรียกดิเรียกดิเบอร์อะไร
เดี๋ยวมาดูครับไอ้เรื่องที่เรียกแม่แม่มันจะเป็นยังไง50 ซีซีครับไอ้เรื่องนี้
เฮ้ยยังไม่ได้
น่าดูน่าชมเป็นอย่างยิ่งนะครับ เรื่องนี้ คุณไปอดนมแม่มาเมื่อวาน หรือว่าแอบพกเงินใส่กระเป๋ามาด้วยทำไมรู้ VIP ครับที่ห้าครับที่ห้า เรียนเชิญด้วย เอามาแล้วไม่ต้องรีบพี่ไม่ต้องรีบ อะไรเข้าใจครับเรื่องนี้ <laughs> เรื่องนี้มันแรงน้อยครับแรงน้อย จะเป็นการรับเพื่อ ขนาด55 60ทดเชยกันโอ้โห เจ้าคุณเอ้ย อย่าให้เราต้องขอพระคุณเป็นอย่างสูงจริงๆนะครับ